Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello students. Welcome back to our English class. So we meet again today for our second lesson. So, how are you today? I hope all of you are doing fine. Okay. Are you ready for our today's lesson? Okay, let's go. อย่าเพิ่งตกใจนะคะ วันนี้เนี่ยคุณครูจะเพิ่มภาษาอังกฤษในการสอนการทบทวนบทเรียนให้มากขึ้นนะคะ เพื่อที่นักเรียนเนี่ยจะได้คุ้นชินกับภาษาอังกฤษนะคะ อย่างน้อยเราจะได้ฟังด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเราเข้าใจเนี่ยก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราที่จะอยากจะพูดภาษาอังกฤษต่อไปนะคะอ่ะสำหรับหัวข้อของเราในวันนี้นะคะ ที่เราจะมาทบทวนกัน ก็ต่อเนื่องมาจากวิดีโอที่แล้วนะคะ ที่เกี่ยวกับ Hello how are you วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง Nice to meet you Nice to meet you เวลาที่เราทำความรู้จักเพื่อนใหม่นะคะ วันนี้เราจะมาดูซิว่าเราจะพูดยังไงนะคะ ถ้าเราเจอเพื่อนใหม่ เราอยากรู้จักเพื่อน เราต้องพูดว่าอะไรบ้างนะคะอ่ะก่อนอื่นนะคะ เราจะมาทบทวนกันก่อนคำทักทายในคาบที่แล้วนะคะ ไม่รู้ว่านักเรียนยังจำได้อยู่ไหมคำแรกง่ายที่สุดคือคำว่าอะไรคะจำได้ไหมเอ่ยอ่าถ้าใครตอบได้ก็ถือว่าเก่งมากนะคะปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคำแรกคือ hello ออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ hello โอเคต่อมายังมีอะไรอีกนะ ที่เราจะพูดทักทายกันในตอนเช้า What we say in the morning? Yes, good morning. Okay, good morning ค่ะอ่ะสวัสดีตอนเช้าแล้ว What next? อะไรต่อคะ ก็น่าจะเป็นสวัสดีตอนบ่ายนะคะ ตอนบ่ายว่าไงคะภาษาอังกฤษ Good afternoon. Yes, good afternoon. Good afternoon. ฟังคุณครูแล้วอย่าลืมออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะอ่ะต่อไปค่ะ มีเช้าแล้วมีบ่ายแล้ว ต่อไปก็จะเป็นตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นคือ good evening อ้าว ตัวหนังสือมาก่อนรูปภาพนะคะ ไม่เป็นไร ต่อไปค่ะ อ่ะ คราวนี้นะคะเราจะพูดถึง เด็กสองคนนะคะ วันนี้เขาจะมาทำความรู้จักกัน เด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะเขาอยากรู้จักเพื่อนผู้ชายคนนี้มากเลยนะคะ อ่ะ จะทำความรู้จักกัน สิ่งแรกเลย เข้าไปทักทายเพื่อนก่อนนะคะ เขาพูดว่าอะไรคะ นักเรียนเห็นเด็กคนนี้พูดว่าไง Hello อ่า สิ่งแรกที่เขาทำเลยคือพูดว่า hello คำทักทายก่อน แล้วเริ่มต้นด้วยการแนะนำตัวเองก่อนนะคะ เพื่อที่อีกฝ่ายหนึ่งจะได้ไว้วางใจใช่ไหม เราก็ต้องพูดไปว่า my name is Pam อ่า เด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อว่า Pam นะคะ เขาก็จะแนะนำตัวเองก่อนว่า my name is Pam แล้วเขาอยากรู้ชื่อเพื่อนผู้ชายคนนี้ล่ะ เขาจะต้องพูดว่าไงคะ เขาพูดว่า What's your name อ่า เขาถามว่าเธอชื่ออะไรอะ What's your name? Okay. Hello, my name is Pam. What's your name? อ่า อยากรู้จักเพื่อนคนนี้มากเลย จนต้องเดินเข้าไปทัก แนะนำตัวเอง แล้วก็ถามชื่อด้วย อ่า นักเรียนคิดว่าเด็กผู้ชายคนนี้เขาจะตอบว่ายังไงคะ จะบอกชื่อไหม อ่า เพื่อนมาขนาดนี้แล้วก็ต้องบอกนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นเด็กที่ใจดีเนาะ เขาก็จะบอกชื่อเพื่อนไปนะคะ บอกว่าไง My name is Roy. My name is Roy. เด็กผู้ชายคนนี้ชื่อว่าอะไรคะ ชื่อว่า Roy นะคะ เขาขึ้นต้นการบอกชื่อของเขาด้วยคำว่า My name is Roy คำว่า my name แปลว่าชื่อของฉันนะคะ ถ้าคุณครูจะบอกว่าคุณครูชื่ออะไร คุณครูก็จะพูดว่า my name is Nadia. Okay. My name is John. My name is Tom. My name is Sarah. My name is อะไรก็ได้ ตามด้วยชื่อนะคะ โอเค ต่อมา <coughs> เมื่อรู้จักกันแล้ว เด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าแพมใช่ไหมคะ แล้วเด็กผู้ชายคนนี้ชื่อว่ารอย ตอนนี้สองคนนี้รู้จักกันแล้ว อ่ะ ในเราก็จะพูดต่อว่าค่ะ ว่ายินดีที่ได้รู้จักนะคะ ในภาษาอังกฤษเราพูดว่า Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Okay. Nice to meet you. ต้องพูดให้ออกเสียงให้ชัดๆ ให้เหมือนกับเจ้าของภาษาเหมือนกับฝรั่งนะคะ อย่าออกเสียงว่า nice to meet you โอเค ใส่ เอ่อ feeling ให้มันด้วยนะคะ Nice to meet you ยินดีมากเลย รู้สึกมีความสุขมากเลยที่ได้รู้จักเธอนะคะ เวลาจะตอบ เวลามีคนมาบอกเราว่ายินดีที่ได้รู้จักนะ อีกฝ่ายหนึ่งก็จะบอกว่ายินดีที่ได้รู้จักเช่นกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะพูดคล้ายๆกันเติมไปหนึ่งคำด้านหลังว่า Nice to meet you too นะคะ ต้องเติมคำว่า too ลงไปด้านหลัง จะออกเสียงคล้ายๆกับเลขสองในภาษาอังกฤษคือ two ใช่ไหมอ่ะแต่เขียนไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้แพมยินดีที่ได้รู้จักกับรอยมาก แพมพูดว่า Nice to meet you แล้วรอยก็ตอบกลับไปว่า Nice to meet you too ยินดีที่ได้รู้จักเธอเช่นกันนะคะอ่ะต่อไป เราจะมาฝึกพูดกันนะคะ นักเรียนดูวิดีโออยู่ นักเรียนต้องฝึกกับตัวเอง ฝึกกับผู้ปกครองที่บ้านนะคะ Are you ready? Yes, let's go. Now, I will ask you the question นะคะ คุณครูจะถามคำถามกับนักเรียน นักเรียนต้องตอบคุณครูให้ได้นะนะคะ คิดดีๆ แล้วตอบคุณครูให้ได้นะคะอ่ะ What's your name? What's your name? โอเคนะคะ คำถามคือ What's your name? ถ้านักเรียนตั้งใจฟังเมื่อกี้ นักเรียนจะรู้ว่าคุณครูถามว่าอะไร อ่ะ คิดค่ะ ให้เวลาคิดคำตอบ แป๊บหนึ่ง อ่ะ คิดสิ คิด นักเรียนจะตอบคุณครูว่ายังไงคะ ตอบออกมาเลยค่ะ พูดออกมาดังๆเลย คุณครูไม่ได้ยินไม่เป็นไร นักเรียนพูดกับตัวเองเลย อ่ะ คุณครูจะเฉลยแล้วนะ ว่าคำตอบที่ถูกต้อง จะประมาณไหนนะคะ โอเค คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือ my name is ตามด้วยชื่อของเรา เมื่อกี้คุณครูถามว่า what is your name ใช่ไหมคะ คุณครูถามว่า คุณชื่ออะไร เธอชื่ออะไร หนูชื่ออะไรคะ อ่า เราก็จะตอบว่า my name is ชื่ออะไร หนูชื่อ เอ่อ Madina สมมุตินะคะ เราก็จะบอกว่า my name is Madina โอเค my name is Fatiha my name is Sarah โอเค so you put your name เราจะใส่ชื่อของเราเข้าไปตรงนี้นะคะ คือชื่อของนักเรียน โอเค my name is Nadia โอเค my name is Nadia โอเค นะคะ เวลาที่ คุณครูถามนักเรียนในห้องเรียนเดี๋ยวนักเรียนจะต้องบอกคุณครูเป็นชื่อจริงนะคะ ชื่อเด็กหญิงอะไร แต่ภาษาอังกฤษเราไม่ต้องพูดว่าเด็กหญิงนะ เราพูดไปเลยว่า my name is สมมุตินักเรียนชื่อเด็กหญิง Hannah เราก็จะบอกว่า my name is Hannah โอเค ไม่ต้องพูดว่า my name is เด็กหญิง Hannah นะ my name is Hannah โอเค อ่ะ คราวนี้คุณครูรู้จักนักเรียนแล้ว นักเรียนรู้จักคุณครูแล้วนะคะ คุณครูชื่อนาเดีย นักเรียนชื่ออะไร นักเรียนบอกคุณครูมาแล้วเมื่อกี้ คราวนี้ then I say nice to meet you nice to meet you แปลว่าอะไรคะ ถ้านักเรียนจำได้ นักเรียนจะตอบคุณครูได้เลยคำนี้ อ่าคุณครูพูดว่า nice to meet you ค่อยๆคิดคำตอบนะคะ อ่า ตอบออกมาเลย พูดดังๆนะคะ เผื่อคุณครูจะได้ยินเนาะ เออ ตอนนี้ให้คุณพ่อคุณแม่เป็นคุณครูแทนคุณครูนาเดียไปก่อนนะคะ โอเค คิดค่ะ คำตอบมาหรือยังคะ อ่า จะเฉลยแล้วนะ เมื่อกี้คุณครูพูดไปว่า nice to meet you เราจะตอบว่า nice to meet you too nice to meet you too โอเค nice to meet you too นะคะ อ่า คราวนี้ถึงเวลาสำคัญคุณครูจะให้การบ้านนักเรียนแล้วนะคะ อ่ะ นักเรียนเอาใบงานขึ้นมานะคะ ใบงานหน้าที่แปด ใบงานที่สามนะคะ Listen and write. Okay, you have to listen and write the words in the correct blanks นะคะ จะมีทั้งหมดสองข้อ นักเรียนต้องเติมคำลงไปในช่องว่างทั้งหมดสี่ช่องนะคะ นักเรียนต้องเลือกคำที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ไปใส่ในช่องว่าง ข้อที่หนึ่งมีคำว่า hello and name โอเค นักเรียนต้องเลือกว่าคำว่า hello จะไปอยู่ตรงไหน คำว่า name จะไปอยู่ตรงไหนนะคะ ข้อที่สองมีคำว่า meet and nice meet จะไปอยู่ตรงไหนและ nice จะไปอยู่ตรงไหน นักเรียนได้คำตอบแล้วเติมลงไปในช่องว่างนะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งการบ้านมาให้คุณครูด้วยนะคะ อย่าลืมนะ คุณครูจะแปะลิงก์ไว้ให้ในไลน์กลุ่มนะคะ นักเรียนก็ส่งการบ้านมาให้นักเรียนด้วย จะได้คะแนนเต็มกันทุกคนเลยถ้าตอบถูกนะคะ โอเค สุดท้ายนี้นะคะ ถ้านักเรียนมีคำถาม หรือว่าข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับบทเรียนในวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถถามคุณครูได้เลยนะคะ ขอบคุณนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนมากนะคะ ที่ตั้งใจเรียน มีคำถามอะไร อย่าลืมนะคะ ถามได้เลย วันนี้ thanks for your attention ก่อนจะจากกันไปพูดลากันเหมือนเดิมว่า goodbye Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.